ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดพามาชม ต้น มิ้นท์เสน่ห์จันทร์บุษราคัมมิ้นท์ด่างนะครับนี่ อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ ก็ออกจะเป็นออกสีชมพูโอโรสเข้มๆ สวยดีนะครับ อันนี้ของเบิร์ดนี่ก็เป็นหน่อนะ แต่ตอนนี้ก็คือปล่อยจนเป็นแม่แล้ว ลำต้นก็ค่อนข้างใหญ่นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเริ่มออกอมเขียวหน่อย เพราะว่าเริ่มใส่ปุ๋ยมากขึ้น ก็จะเข้ามิ้นเร็วขึ้นครับ ลักษณะต้นนี้ตอนแรกอ่ะ ก็คิดว่าจะหลุดไปทางฟูลมิ้นแล้วเนี่ย เพราะว่าเขาออกมาค่อนข้างเต็มใบ แต่อยู่มาวันหนึ่งก็อ้าว แทงใบแบบนี้มาอีกแล้ว ต้นนี้เป็นต้นมิ้นด่างนะครับ เพราะว่า เขาจะออกเป็นแบบนี้ แต่เป็นมิ้นด่างที่ค่อนข้างเชื้อที่แบบ เปิดด่างจัดก็หายากอยู่นะ หายากอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามิ้นด่างส่วนใหญ่เนี่ย จะออกเป็นในทางอมเขียวค่อนข้างเยอะ เนี่ยครับ มิ้นด่าง ที่บ้านนี้จริงๆแล้วต้นแม่เขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ ก็ แยกหน่อออกไป แล้วก็เหลือหน่อเนี้ยติดแม่อยู่ ก็ค่อนข้างใหญ่แล้ว แต่เดี๋ยวถ้า มีจำนวนยังไงหรือยังไงก็จะแบ่งเพื่อนๆพี่ๆ มิ้นด่าง ถ้าสังเกตในตลาดจริงๆแล้วนะครับ ก็คือสมมุติเวลาเราจะเลือกซื้อมิ้นด่าง มิ้นอ่ะ เสน่ห์จันทร์มิ้นคำว่ามิ้นนะครับ เราจะดูยังไงว่าต้นนี้เป็นมิ้นหรือไม่มิ้น วิธีการแยกจำแนก ส่วนโดยส่วนตัวก็จะสังเกตตรง กระดูกของใบนะครับ กระดูกใบนะครับ เขาจะมีลักษณะเขียว แล้วก็จะมีลักษณะมิ้นอยู่ในตัวเนาะ เนี่ยครับจะปลายใบก็จะมี ลักษณะจุดเขียวมิ้นแบบนี้ เดิมสมัยก่อน ช่วงก่อนนะฮะก็คือ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมเหลืองพีชนะครับเขาก็จะออกอมเหลืองเข้มๆเนาะแต่เขาจะไม่ได้เข้ามิ้นแบบนี้ การเข้ามิ้นเขาจะเรียกว่าแบบนี้ครับนี่ลักษณะนี้ ภาษาคนเล่นไม้ก็คือจะเรียกว่า เข้ามิ้นแล้ว แบบนี้ นี่ครับคือการเข้ามิ้นก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ถ้าคำว่า full mint full mint ก็จะเป็นประมาณนี้ ต้นนี้จะได้หลายแบบเลย ถ้าสมมติถ้าออกมาในใบเนี้ยออกจะอาจจะได้ full mint หรือว่าอาจจะได้มิ้นท์ด่าง แต่คือเชื้อดีมากเพราะว่าเต็มเต็มเลย ด่างมาเต็มๆ อย่างอันเนี้ยโอกาสได้มิ้นท์ด่าง เพราะว่าลักษณะตานี้ก็อาจจะได้2เฉดมาเต็มๆเนาะ ต้นเนี้ย เกือบหลุดไปทางฟูมินแล้ว แต่ก็ยังเป็นมิ้นท์ด่างอยู่ อย่างหูนี้ก็ยังมีหลุดเป็นมิ้นท์ด่างนี้ ถ้ามาดูด้วยตาสีจริงจะค่อนข้างต้นที่บ้านจะสีค่อนข้างสวยแบบนี้ แต่กล้องอาจจะปรับ balance แสงก็อาจจะดูแปลกๆเนี่ยครับ เสน่ห์ของเขาก็คืออยู่ที่ ใบที่มีหลากหลายสีเนาะแล้วก็ มีมิ้นท์ให้ดูแปลกตาเป็นต้นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมมิ้นท์ด่างที่แปลกตาต้นนี้ความสูงก็จะอยู่ประมาณ น่าจะ เกือบเกือบ 80-90 เซนแล้วนะตอนเนี้ย อ้วนๆจ้ำม่ำจ้ำม่ำอยู่ ก็ได้เนื้อเร็วอ่ะเพราะว่า ผมก็เลี้ยงค่อนข้างปล่อยไว้เลยเนาะ ยังไม่ได้แยกเลย นี่ครับ นี่คือโครงกระดูกที่กำลังเข้ามิ้นท์เนี่ย ถ้าตอนเล็กๆในกลุ่มของมิ้นท์ด่างนะครับ ฟูมิ้นท์ เขาจะแทงหลอดสีขาวขึ้นมาก่อนนะครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตเนี่ยครับ ก็คือจะต้องมีจุดมิ้นท์อย่างนี้นะ ถ้าเล่นไม้ในกลุ่มมิ้นท์เนี่ย ถ้าจะไม่ให้แบบว่าซื้อผิดหรือว่าอะไรเงี้ย ต้องมีเลือดมิ้นท์เนี่ยเข้ามาแบบแทรกเข้ามาในเนื้อใบอย่างเงี้ยครับ ถ้าวันหนึ่งเราเจอประมาณอย่างนี้เห็นไหมโครงกระดูกเขาจะเขียววิ่งมาก่อนเลย แล้วก็ต้องมีจุดแดงจุดเขียวเนี่ยเข้ามาครับคือมิ้นท์ครับมิ้นท์จะต้องเข้าเขียวครับ เพราะบางครั้งเราจะซื้อบางไม้บางตัวอาจจะไม่ได้เข้ามิ้นท์ให้เห็นนะ ต้องแบบนี้ มิ้นท์ด่างเลี้ยงเนี่ยโอกาสหลุดเขียวมีไหมมีนะต้นเนี้ยมีหลุดเขียวมา1ใบแต่ก็ยังเป็นด่างให้เห็นอยู่นะ แต่ก็หลุดเต็มๆมาอยู่ดีก็หลุดเฉยเลย แล้วก็แทงมาเป็นฟูลมิ้นท์ต่อต้นนี้ถือว่าเชื้อดีแล้วก็ น่าเล่นนะครับ แต่ยังทำจำนวนไม่ได้ ถ้าทำจำนวนได้ยังไงแล้ว เดี๋ยวแบ่งปันกัน นี่ครับ นี่เข้ามิ้น เข้ามิ้นเต็มใบ นี่ที่บ้านเข้ามิ้นที่บ้านเลี้ยงอันนี้อยู่ในสภาพก็คือเป็นโรงเรือนปกตินะเป็นโรงเรือนเปิดปกติ ก็ถือว่าได้ชมพูแบบนี้ ทางพี่เขาก็บอกว่าโอเคนะ สีสันก็ถือว่าโอเค แล้วก็เข้ามิ้นก็ไม่ได้ เข้าเขียวปีอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่า โชคดี หรือว่าลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะ เพราะต้นที่บ้านไม่ได้เข้าเขียวเข้มนะ เนี่ยเข้าก็ยังเป็นอย่างเงี้ยหมดทั้งต้นเป็นอย่างนี้หมดเลยอะ ประมาณนี้ประมาณกี่ใบแล้วเนี่ย ต้นนี้2 4 6 8ใบแล้ว9ใบ ตอนนี้9ใบ เข้ามิ้นก็แค่นี้เอง โอ้ก็ถือว่ายังแอบน่ารักน่ารักนะ เนี่ยใบแม่ถ้าเข้ามิ้นจริงๆแล้วเขาก็จะเนี่ยเข้ามิ้นแบบเต็มๆก็จะประมาณนี้แต่นี่เก่ามากนะใบนะเห็นไหมแม่เขาเป็น จากตาเนี่ยมิ้นด่างแบบสวยๆเนี่ย ให้ลูก ก็จะ สวยงามอยู่ นี่ก็เป็นบุษราคัมมิ้นด่างเนาะ โอเคครับเบิร์ดก็ฝากต้นนี้เอาไว้อัปเดตผลงานเนาะ ว่าต้นนี้เคยรีวิวเรื่องเกี่ยวกับตอนยกยอดแล้วก็ มีตาหน่อที่แทงออกมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตสวยงามอยู่นะ ช่วงนี้ฟ้าก็อาจจะปิดสีก็เลย drop ๆหน่อยนะครับ แต่ใบใหม่มาออกสีหวานแหววน่ารักแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้ามีตัวไหนอัปเดตเดี๋ยวเบิร์ดมาอัปเดตให้ดูหรือมีคำถามอะไรสอบถามเข้ามาได้นะ ครับขอบคุณมากครับ